แมงกะพรุนลวกจิ้มครับ ไปครับคำโตๆ อืม กรอบมาก แมงกะพรุนกรอบๆหอมกลิ่นน้ำมันงา กินกับซีฟู้ดที่มีความแซ่บๆเนี่ยมันเข้ากันมากๆเลยครับ และน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยโค้กผสมกับน้ำจิ้มสุกี้ด้วยนะครับ มันจะมีความแบบหอมน้ำมันงาแล้วก็กลมกล่อมดีมากๆเลย อืมแซ่บคือเขาเคยไปซื้อตามร้านที่เขาขายเป็นไม้ละสิบบาทมันไม่สะใจครับ เลยซื้อเป็นกิโลมาลวกเองแบบนี้เลยครับสะใจกว่า อืม อร่อย ลวกแบบพอดีพอดีกรอบมากๆเลยครับ จิ้มแบบนี้เลย อืมแซ่บมากๆอ่ะราดน้ำจิ้มลงไปแบบนี้เลยครับ ราดแบบสะใจเลยครับ ว้าว อืม ไปครับคำโตๆ อืม